สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้พระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เส้นด้ายกันนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายจะมีแม่พิมพ์ที่เยอะมากนะครับ เข้าใจว่าในบันทึกเนี่ยท่านเขียนไว้ว่า แม่พิมพ์นี้จะมีประมาณ 20 แม่พิมพ์นะครับ แตกหักไม่นับถือว่า 20 บล็อกนี่ก็เยอะนะครับ เยอะแล้วก็แตกหักไม่นับนี่น่าจะมีแตกหักคำว่าที่เขาเขียนไว้ว่าแตกหักไม่นับเนี่ยทุกคนจะต้องเข้าใจว่าบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยมันมีชำรุดหรือว่าแตกหักได้ เพราะว่าเป็นบล็อกไม้เข้ามาเรียนรู้กันนะครับ วันนี้ก็ตั้งหน้าพระเป็นพิมพ์เส้นด้ายให้ทุกคนได้เรียนรู้นะครับ พิมพ์นี้จะมีลักษณะที่แตกต่างทั้งคราบกรุที่เป็นคราบน้อยๆบางๆเนี่ยจะเป็นเนื้อก้านมะลินะครับ ทีนี้จะให้ทุกคนดูเนื้อ พระเนื้อก้านมะลิเนี่ยผมล้างประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับ ล้างแล้วเราเหมือนเราแกล้งเขานะครับ แกล้งให้เขาคายพวกคราบของน้ำปูนออกมานะครับ มันก็จะมีสภาพแบบนี้ แต่พระที่เป็นคราบแบบนี้อันนี้ผมล้าง เมื่อตอนเช้า เมื่อวานนะครับพระนี้เพิ่งล้างอย่างเงี้ย องค์นี้กับองค์นี้เนี่ยแม่พิมพ์จะ เหมือนกันเห็นไหมฮะแต่การตัดของเขาเนี่ยจะตัดไม่เท่ากันหรือว่าไม่เหมือนกันตรงนี้ก็จะมีเส้นเกินเห็นไหมตรงนี้เขาจะตัดแคบลงมาก็จะไม่ติดเส้นนี้ จุดเรียนรู้ พวกนี้ต้องจำไว้นะครับ ทุกท่านจะต้องศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ด้วยนะครับ ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าเนื้อหาก้านมะลิเป็นแบบไหนนะครับ คุณก็เอาพระเนี่ยไปลองเดาะกระทบกับกระจกดูนะครับ แล้วฟังเสียงอย่างที่ผมแนะนำอันนี้เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ แล้วก็ทุกคนจะเริ่มหาข้อยุติได้นะครับ ในที่นี้เนี่ยข้อยุติของเรานะครับ ที่เราจะศึกษาพระเนี่ยคือ เราต้องจำไว้อย่างนี้นะครับเซียนดูปลอมไม่เป็นไรนะครับ แต่เราเล่นนะครับเซียนดูเก๊หรือเซียนบอกว่าดูไม่ใช่ไม่เป็นไร เราเก็บเพื่อเราเก็บแล้วเราสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะเอามาสอนคนและบอกคนได้นะครับ ถ้าพวกนี้มีพุทธคุณหมด นะครับ เอาไปใช้เนี่ยไม่เกินอาทิตย์หรือ2อาทิตย์เนี่ยทุกคนจะรู้นะครับว่าพระสมเด็จเนี่ยท่านมีพลังค่อนข้างจะเยอะนะครับ เวลาเราแฝงเนี่ยเราจะรู้สึกอุ่นใจหรือว่าปลอดภัย ตรงนี้นะครับมัน เป็นเรื่องปัจจตังคือรู้ได้เฉพาะตนนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ลงมาสัมผัสดู 15 วันนะครับ สวดมนต์7คืนนะครับ เอาพระอาราธนาสวดมนต์ดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมสอนเพราะว่าสมเด็จโตเวลาท่านแจกพระก็เอาไปอาราธนาสวดมนต์ นะ เอาไปทำน้ำมนต์นะค้าขายอะไรพวกเนี้ย ท่านก็จะพูดลักษณะแบบนี้แล้วก็จะพูดทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้ายังไม่รวยก็ให้กลับมาหาฉัน แต่ถ้ารวยแล้วไม่ต้องมาหาท่านจะพูดคำนี้ค่อนข้างจะบ่อยนะครับ แล้วก็ทุกคนก็จะรู้นะครับว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยท่าน แฝงความหมายหรือแฝงนัยยะอะไรไว้พระพวกนี้จะดีทางพลิกชีวิตนะครับดีทางพลิกชีวิตดีทางวาสนาดีทางโชคลาภเป็นพระมหาเศรษฐีใครมีไว้ติดบ้านบูชาไว้ติดตัวนะครับเป็นสิริมงคลเป็นโภคทรัพย์นะครับนักธุรกิจหรือคนที่ทำ ธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยพวกนี้ เราจะต้องอาราธนาพระสมเด็จติดตัวไว้พวกนี้จะ ได้โชคมาแบบ ไม่ยากเย็นนะครับหรือทำธุรกิจออกมาเจรจาค้าขายกับคนในวงการ เดียวกันเนี่ยมันจะง่ายนะครับทดสอบดูได้นะครับพวกนี้ทุกคนเช่าไปก็จะบอก เหมือนกันหมดนะครับว่าไปคุยเรื่องธุรกิจมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับไม่ต้องใช้อะไรเยอะนะครับไม่ต้องใช้คำพูดเยอะไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้านะครับลูกค้าไม่ต่อลูกค้าไม่ขอลดนะครับโอเคเซ็นสัญญาเรียบร้อยเนี่ยอันนี้คือพุทธานุภาพของพระสมเด็จนะครับเนี่ยแหละคือตรงนี้นะครับที่คนรวยเนี่ยอยากได้อยากมีไว้ครอบครอง แต่เขาไม่มีความรู้นะครับเขาไม่มีความรู้แล้วก็ดูไม่เป็นว่าพระแบบไหนเป็นพระที่สมเด็จโตท่านสร้างเป็นของแท้ของจริงนะครับซึ่งก็ยากแต่ยุคสมัยนี้ไม่ยากแล้วนะครับมี หลายสำนักมีหลายเพจหลายกลุ่มนะครับนำมาเปิดนำมาสอนนะครับมันก็มีทั้งสอนดูง่ายสอนเข้าใจง่ายสอนเรียนรู้ง่ายนะครับก็ เรียนรู้กันไปนะครับศึกษากันไปวิเคราะห์กันไปเดี๋ยวผมจะเอาพระแบบนี้ให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็ เราก็มาเปรียบเทียบกันแม่พิมพ์นะครับเขาจะเป็นแม่พิมพ์เดียวกันแต่การตัดไม่เหมือนกันนี่แหละคือเราจะต้องสังเกตพอเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็จะเข้าใจเพราะว่าเล่นพระนะครับ เราอย่าไปดูตำหนิ นะครับอันนี้คือลักษณะที่ผมบอกนะครับแม่พิมพ์ที่เป็นบล็อกคล้ายกับผลแอปเปิลนะครับผลแอปเปิลก็คือจะมีลักษณะโค้งโค้งแบบนี้เห็นไหมฮะเป็นเหลี่ยมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโค้งเป็นผลแอปเปิลเหมือนกับเรามองจากด้านข้างนะครับเห็นไหมฮะ ลักษณะนี้ก็อันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้ก็จะมีคราบจับองค์นี้เป็นเนื้อก้านมะลินะครับองค์นี้ยัง ไม่ใช่เนื้อก้านมะลิ นะครับเป็นเนื้อปูนธรรมดาเนื้อก้านมะลิเนี่ยเขาจะมีความละเอียดของเขาและการเกิดคราบเนี่ยเขาจะ เกิดคราบเป็นคราบพวกตะกันปูนเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่เขาจะไม่มีคราบงอกออกมาเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับถ้ามีก็ถือว่าโชคดีนะครับอันนี้แต่อันนี้ต่อไปนะครับถ้าเราเอามาใช้แล้วเราล้างเขาบ่อยๆเนี่ยเนื้อพวกนี้ก็จะแปรสภาพเป็นก้านมะลิ ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผม อธิบายสอนแบบไปเร็วนิดนึงนะครับก็ทุกคนจะได้เข้าใจแล้วก็ฟังผมบรรยายผมพูดไปแล้วก็ดูภาพแล้วเราจะได้รู้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเรียนจบได้ในคลิปเดียวเนี่ยอย่างนี้นะครับเห็นไหมคุณจะต้องเรียนรู้แล้วก็จะต้องค้นคว้าหาเนื้อหาแบบนี้คราบแบบนี้คราบแบบนี้หายากนะครับคราบแบบนี้ส่วนใหญ่จะพระเป็นขึ้นอยู่ฝั่งกุเจดีย์เล็กนะครับเนี่ยคราบที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนใหญ่กุเจดีย์ใหญ่ก็มีคราบแบบนี้นะครับแต่เจอน้อยเพราะนั้นคุณจำไว้เลยนะครับว่าพระกุเจดีย์เล็กนะครับกับกุเจดีย์ใหญ่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเล่นพระเราต้องรู้ ที่มาที่ไปรู้จักคนเล่นพระด้วยหรือรู้จักคนในวงการพระด้วยแบบนี้ไม่เล่นแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ไม่เก่าแบบนี้ไม่อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไว้ตรงนี้เห็นไหมขอบเขาจะมีลักษณะขอบยกเป็นขอบกระด้งนะครับด้านนี้ก็จะมีลักษณะการตัดที่ชิดเหมือนกับพระพิมพ์ใหญ่นะครับศึกษาแบบนี้ก็เรียนรู้ง่ายจบง่ายนะครับไม่ต้องมานั่งถามไม่ต้องมานั่งถามหลายคนเอาพระไปเช็คหลายเจ้าหลายที่นะครับเจ้าหนึ่งบอกแท้เจ้าหนึ่งบอกไม่แท้อะไรพวกนี้คือยุติปัญหาได้เลยเล่นกุจบที่คาบกุนะครับเล่นเนื้อจบที่เนื้อนะครับเล่นพิมพ์จบที่พิมพ์ นะครับทุกอย่างมันมีจุดจบนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะเริ่มศึกษาเรียนรู้แบบไหนถ้าคุณดูพระ สมเด็จไม่เป็นนะครับดูเนื้อไม่เป็นดูพิมพ์ไม่เป็นดูคาบกุไม่เป็นแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะฟังเสียงของพระที่เราเอาไปกระทบกับกระจกแล้วเราจะสามารถแยกความแก่งของพระได้ตรงจุดนี้แหละคือสำคัญนะครับเซียนพระเขาก็ไม่รู้นะครับแล้วเขาก็ไม่ได้บอกนะตรงนี้สิ่งตรงนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่เขาสอนกันมาตั้งแต่สมัยเก่าก่อนแล้วนะครับคนโบราณเขามีวิธีการทดสอบแล้วก็ทำให้เห็นนะครับแล้วเราสามารถที่จะแยกวิธีการเรียนรู้ได้ไม่ยากนะครับอันนี้ก็จะสอนให้ทุกคนเข้าใจแบบง่ายๆนะครับถ้า ยังไม่เข้าใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับมัน เป็นความรู้ที่มันจะต้องใช้ประสบการณ์นะครับมันไม่ใช่ใช้ว่าอ่านตำราแล้วคุณสามารถที่จะไปท่องยุทธภพหรือว่าไปดูพระแท้ได้นะครับมันยังไม่ใช่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งเห็นไหมฮะซึ่งการแกะของเขาก็จะแตกต่างจากองค์สององค์แรกนะครับองค์นี้กับองค์นี้เนี่ยเขาจะมีลักษณะคนละพิมพ์คนละบล็อกกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นขอบกระทะนะครับการแกะของเขาจะเป็นขอบกระทะฝั่งนี้จะ ก็จะเป็นขอบกระทะก็จะลึกๆหน่อยแต่การวางแขนการแกะหน้าตักจะแตกต่างอันนี้จะมีเนื้องอกขึ้นมาเห็นไหมฮะมีเนื้องอกอันนี้เป็นเนื้อที่เขาถูกดึงออกไปนะครับเราก็ศึกษาเนี่ยรอยที่เขาระเบิดเนื้อระเบิดเราก็ดูเห็นไหมฮะเนื้อในก็จะเป็นเนื้ออันนี้เนี่ยคือเนื้อก้านมะลินะครับอันนี้เขาจะเป็นเนื้อก้านมะลิละ เห็นไหมถ้าคุณไปดอกกับกระจกเนี่ยจะชัดเจนแล้วคุณดูคราบเห็นไหมคราบเขาจะงอกขึ้นมา เห็นแบบชัดเจนเป็นเม็ดเป็นผดพวกนี้เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นคราบงอกอันนี้เป็นบริเวณด้านหน้า นะครับคราบเขาก็จะหายไปเห็นไหมคราบเขาจะเราจะไม่เห็นพระพักตร์ด้านหน้าอันนี้เส้นซุ้มหลืบนิดหน่อยนะครับคราบแบบนี้สวยนะครับอันนี้คือคราบเงินล้านนะครับ คุณอย่าทำเป็นเล่นมองเห็นคราบแบบนี้แล้วไม่ชอบอะไรพวกนี้นะครับต่อไปพระแบบนี้มันจะมีราคานะครับเขาจะมีราคามีมูลค่าเห็นไหมฮะต่อให้คุณไปเดินหา คุณก็หาพระแบบนี้ไม่ได้ผมมีองค์หนึ่งเนี่ยผมก็ถือว่าภูมิใจนะครับที่ว่าเราได้เก็บของ ที่หายากที่สุดนะครับส่วนใครจะบอกว่าพระแบบนี้ไม่แท้ไม่ใช่ไม่เก่าไม่ถึงสมเด็จโตสร้างผมไม่ได้มองหรือว่าไปใส่ใจคำพูดตรงนั้นนะครับเพราะหนึ่งเขาไม่ได้ศึกษาเขาไม่ได้เรียนรู้เหมือนกับเรียนรู้มานะครับเขาไม่ได้มีครูสอนเหมือนกับเราที่มีครูบาอาจารย์สอนนะครับเขาอ่านจากตำราเขาก็รู้แค่ตำรานะครับผมอ่านทั้งตำรานะครับรู้จากคนที่สอนนะครับแล้วเราก็ฟังเรื่องราวต่างๆที่เขามีประสบการณ์มานะครับประสบการณ์ในที่นี้นะครับทั้งประสบการณ์เกี่ยวกับพระสมเด็จแล้วก็ประสบการณ์การศึกษาพระนะครับเขาก็โดนมาเหมือนกับที่เราโดนนั่นแหละครับเอาไปให้เซียนดูเขาก็ถูกสวดตีเกนะครับพระเนี่ยถูกสวดมาตั้ง60กว่าปีแล้ว นะครับ ไม่มีใครยอมรับแต่ถามว่าพระพวกนี้เวลาเขาไปเข้าถึงมือเซียนเนี่ยเขาจะไปกอคราบแบบนี้ พระสภาพแบบนี้เขาจะเอาไปลอกผิวออกนะครับไปลอกผิวเพื่อให้เป็นลักษณะผิวแบบนี้ ทุกคนจะงงนะครับว่าเขาลอกเพื่ออะไรเขาลอกผิวเพื่อให้เป็นพระกุเก่านะครับถ้าเป็นพระกุเก่าเนี่ยเขาจะมีราคากว่าพระกุใหม่ นะครับทุกคนอย่าเพิ่งงงนะครับพระกุเก่าทำไมถึงมีราคาพระไม่มีคราบทำไมถึงมีราคาแพงกว่า พระที่เป็นคราบเยอะๆนะครับสมัยก่อนเขาชินหรือว่าเขาเข้าใจว่าพระแบบนี้ดูง่ายนะครับแต่พอมีคราบกุมาแบบนี้เขาก็ไม่ยอมรับนะครับขอบข้างจริงๆแล้วนะครับก็ไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะหรอกครับขอให้เราเรียนรู้ธรรมชาติความเก่าของเขาผมก็ให้ดูแบบคร่าวๆนะครับวันนี้ก็ศึกษาแบบไวๆรวบรัดนะครับเอาจบในคลิปเดียวแล้วเราสามารถที่จะดูพระสมเด็จแท้ได้ไม่ยากนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับพยายามจับหลักเริ่มต้นถ้าคุณเริ่มต้นไม่ได้นะครับหรือว่าไม่รู้วิธีดูคุณก็เอาพระเนี่ยไปทดสอบกับกระจกนะครับจบเลยเห็นไหมคุณจะรู้ว่าความแก่งของเขาระดับไหนนะครับแล้วถ้าคุณมีพระที่คุณเก็บไว้ว่าเซียนมาขายคุณว่าเป็นพระแท้คุณก็เอาไปทดสอบได้นะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นที่ผมสอนนะครับแล้วคุณก็ต้องแยกออกมาแต่ถ้าคุณอยากเรียนแบบ advance นะครับก็เข้ามาสอบถามผมได้นะครับก็จะยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะวันนี้ก็สอนจบแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรยืดยาวนะครับวันนี้สอนแค่ประมาณสัก10 กว่านาทีพอนะครับไว้เจอกันในวันต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ